แม่ แม่นี่อะไร
ผักกาด
แม่อยากเอาผักกาดอ่ะ
ผักกาดตัวนี้ไม่เอา มันเล็กอยู่
ดูสิละเอียด
อ้าวไปเยี่ยมทำไมอ่ะลูก โอ้มะละกอสุกด้วย
ไหน
นั่นไง
เอ๊ะ แม่กล้วยก็สุก
กล้วยอีก โอ้กล้วยเยอะแยะเลย
ไปเยอะแยะเอ้ยไปทางไหนดีอ่ะเอาไปทางนี้
เก็บนี่ดีกว่า อย่าเหยียบนะ มาทางนี้
ไปทางไหนไปไม่ได้
ทางนู้น เดินไปทางนู้น มาถือกล้องให้แม่ก่อน
ก็เหรอ
แม่อัดวิดีโออยู่นะ จับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ดูแม่ถ่ายแม่ตัดผักนะ เย้ ยังไม่ต้องกด ไม่ต้องกด ไม่ต้องกด
แม่ มองลงสิ
นี่ได้อีกอันแล้ว
ทำไมกดเลยเหรอ
ไม่ต้องกดค่ะลูก